ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
ถ้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก จะทำยังไงดีครับ สวัสดีครับพบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน ผมเชื่อว่าทุกคนนะฮะน่าจะเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่เราลำบากมากๆนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะฮะเพื่อที่จะให้รอดผ่านสถานการณ์นั้นมาได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยนึกถึงคำพูดคำพูดหนึ่งนะฮะของชาลส์ดาร์วินนะฮะซึ่งเป็นบิดาของเรื่องวิวัฒนาการนะครับซึ่งชาลส์ดาร์วินนะฮะเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตที่จะอยู่รอดต่อไปได้นะครับไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่เก่งที่สุดหรือว่าฉลาดที่สุดแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวได้ดีที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะฮะเวลาที่เราเจอปัญหานะฮะการที่เรายอมปรับตัวการที่เรายอมยืดหยุ่นนะฮะหรือว่าปรับเปลี่ยนบางอย่างนะครับมันน่าจะเป็นวิธีการที่เราจะสามารถเอาตัวรอดไปได้ถ้าเกิดทาง A ไปไม่ได้นะฮะก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นทาง B นะครับหรือว่าถ้าตัวของเรานะฮะเป็นอุปสรรคเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะหรือว่านิสัยหรือว่าทักษะบางอย่างในตัวเรานะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้สามารถผ่านพ้นวิกฤตนะฮะหรือว่าสถานการณ์นั้นๆไปได้ วันนี้นะฮะผมไม่ได้มีเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าผมเนี่ยมีเรื่องราวของสัตว์ที่ประสบความสำเร็จนะฮะในการที่เอาชีวิตรอดนะครับจากสถานการณ์ที่มันวิกฤตมากๆนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็จะเป็นสัตว์ประเภทไหนนะครับไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ เรื่องราวที่ผมเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะฮะมาจากหนังสือที่มีชื่อว่าดอกไม้ไฟในเอกภพเขียนโดยคุณอาจวรงค์จันทมาศนะครับซึ่งผู้ชายคนนี้นะฮะนักเขียนคนนี้เนี่ยเขาชอบเอาเรื่องราวของวิทยาศาสตร์นะครับมาเขียนให้มันย่อยง่ายนะฮะแล้วก็มาเขียนให้มันสนุกนะครับเข้ากับเรื่องราวในชีวิตประจำวันนะครับเล่มนี้เป็นผลงานน่าจะเล่มที่5หรือเล่มที่6ของเขาแล้วนะฮะโดยที่บทหนึ่งนะครับในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาเล่าถึงชีวิตของสัตว์หลายๆประเภทนะครับซึ่งกลายเป็นว่าสัตว์เหล่านี้เนี่ยต้องปรับตัวอย่างหนักเลยในการที่จะเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับแล้วก็ให้ดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ได้โดยที่เนื้อหาหลักๆนะฮะในบทนี้เนี่ยเขาเล่าถึงการที่สัตว์เหล่านี้นะครับ ต้องเปลี่ยนแปลง อะไรบางอย่างที่สำคัญมากในชีวิตของมันนะฮะนั่นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนเพศนั่นเองนะฮะเพื่อให้มันเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับอย่างสัตว์ประเภทแรกนะฮะที่เขายกตัวอย่างขึ้นมานะครับเขาบอกว่า สัตว์ที่มีการเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้านะฮะอย่างหอยทากนะครับ มันเป็นกระเทยนะเขาบอกแบบนี้นะครับเพราะว่าเจ้าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมันเคลื่อนไหวช้ามากนะฮะช้าจนอาจจะตายก่อนที่จะได้เจอคู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยสามารถที่จะมี2เพศนะครับแล้วก็ผสมพันธุ์กับตัวเองได้ซึ่งนี่นะฮะถือเป็นหนึ่งในความจริงนะครับที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยค้นพบว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกของเรามันมีระบบเพศที่หลากหลายมากนะฮะแล้วก็แปลกประหลาดกว่าที่เราคิดด้วยอย่างนอกจากเจ้าหอยทากแล้วนะฮะพวกหนอนตัวกลมหลายชนิดนะครับเช่นพวกไส้เดือนนะฮะก็จะมีแต่เพศผู้หรือว่าเป็นกระเทยนะครับก็คือมี2เพศในตัวเดียวกันนั่นเองนะครับนักวิจัยนะฮะยังค้นพบนะครับว่าพวกมันเนี่ยจริงๆแล้วมุ่งผสมพันธุ์ยิ่งกว่าการหาอาหารแม้ว่าจะกำลังหิวโหยอยู่ก็ตามนะครับนอกจากหอยทากแล้วนะฮะเขาบอกว่า ปลาชนิดหนึ่งนะครับก็สามารถเปลี่ยนเพศได้นะฮะนั่นก็คือปลาการ์ตูนนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าปลาการ์ตูนเนี่ยเขาบอกว่าปกติแล้วจ่าฝูงมันจะเป็นเพศเมียนะครับทีนี้พอเพศเมียตายตัวผู้ที่มีขนาดใหญ่มันก็จะเปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้กลายเป็นเพศเมียแล้วก็กลายเป็นจ่าฝูงแทน มาถึงสัตว์ชนิดสุดท้ายนะฮะนั่นก็คือกิ้งก่าหางแส้นะครับหรือว่า Whiptail Lizard นะครับที่เขาบอกว่าอาศัยอยู่ทางตอนใต้ของอเมริกาแล้วก็ทางตอนเหนือของประเทศเม็กซิโกนะครับ สัตว์ชนิดนี้นะฮะ เขาบอกว่ามันไม่มีตัวผู้เลยนะฮะเพราะว่าทุกตัวเนี่ยล้วนเป็นตัวเมียหมดนะครับซึ่งทุกตัวสามารถที่จะวางไข่ไม่ต่างจากกิ้งก่าพันธุ์อื่นๆนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ต่างก็คือว่าไข่ของมันเนี่ยสามารถฟักเป็นตัวได้โดยที่ไม่ต้องการรับการผสมจากตัวผู้ ทั้งหมดนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของการปรับตัวนะฮะหรือว่าวิวัฒนาการของสัตว์นะครับในการที่มันจะสามารถเอาตัวรอดได้โดยเป็นเรื่องของการเปลี่ยนเพศนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะครับค่อนข้างจะหลากหลายมากๆนะฮะในการที่เราจะต้องเอาตัวรอด อย่างสิ่งมีชีวิตบางประเภทนะฮะที่อาศัยอยู่ในน้ำเนี่ยมันก็เปลี่ยนขาให้กลายเป็นหางนะฮะเปลี่ยนแขนให้กลายเป็นครีบนะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้หรือว่าผมเคยฟังเรื่องเล่านะฮะที่เขาบอกว่าในเกาะแห่งหนึ่งนะฮะมันมี เกสรดอกไม้นะฮะมันมีดอกไม้ชนิดหนึ่งเนี่ยที่เกสรเนี่ยมันอยู่ลึกมากนะครับแล้วก็ดอกเนี่ยมันเป็นทรงกรวยขึ้นมานะครับปรากฏว่าเขาก็สงสัยกันนะฮะว่าเจ้าดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยมันจะสามารถที่จะผสมพันธุ์ได้ยังไงนะครับเพราะปกติแล้วดอกไม้เนี่ยมันต้องมีเกสรนะฮะปลิวว่อนนะฮะหรือไม่ก็ต้องมี สัตว์บางประเภทเนี่ยที่มันสามารถที่จะเอาน้ำหวานจากในเกสรเนี่ยนะครับไปผสมกับดอกอื่นนะครับปรากฏว่าเขาก็เฝ้าสังเกตนะฮะแล้วก็ค้นพบว่าอ้าวมันมีสัตว์นะฮะผมจำไม่ได้ว่าเป็นนกหรือแมลงนะฮะที่ แล้วก็สามารถที่จะยื่นนะฮะหรือว่ายืดเข้าไปสัมผัสกับเกสรนั้นนะครับแล้วก็ดูดกินน้ำหวานได้นั่นก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างน่าประหลาดใจนะฮะของสัตว์ต่างๆนะครับทีนี้อันนั้นมันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการนะฮะที่เปลี่ยนแปลงระดับใหญ่เลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีแบบเรื่องราวพฤติกรรมหลายๆอย่างนะที่เป็นการเปลี่ยนแปลงระดับเล็กๆนะฮะอย่างถ้าง่ายที่สุดก็พวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆไม่ว่าจะเป็นจิ้งจกนะฮะหรือว่ากิ้งก่าต่างๆเนี่ยที่เวลามันเจอเหตุการณ์นะครับมันก็สามารถที่จะปรับตัวนะฮะเปลี่ยนสีเปลี่ยนลวดลายให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆได้เพื่อให้มันเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตรอดได้นะครับ เรื่องราวของสัตว์เหล่านี้นะฮะผมก็คิดว่ามันน่าสนุกดีนะฮะแล้วก็มันน่าจะอ่านเพลินๆฟังเพลินๆนะครับพออ่านเจอเนี่ยก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะเผื่อจะเป็นข้อคิดดีๆนะฮะอย่างน้อยผมว่ามันก็ช่วยให้เราได้เห็นนะครับว่า แม้แต่สัตว์เนี่ยมันยังต้องปรับตัวเลยนะฮะขนาดมันไม่มีความคิดนะครับไม่มีความนึกคิดแต่อย่างใดนะอาจจะไม่ได้มีความเครียดแบบเราด้วยนะครับแต่ว่า วิวัฒนาการนะฮะหรือว่าสัญชาตญาณเนี่ยมันก็สอนให้สิ่งที่มีชีวิตเหล่านี้ต้องปรับตัวนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะตัวของเราเองก็เหมือนกันนะครับถ้าสถานการณ์มันจวนตัวบางครั้งนะครับการที่เรายืนหยัดในความคิดของตัวเองมากๆนะฮะหรือว่าการที่เราเนี่ยดื้อดึงนะฮะไม่ยอมปรับเปลี่ยนตัวเราไปตามโลกมันก็อาจจะส่งผลกระทบกับเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง วันนี้นอกจากที่เราจะดูละครแล้วกลับมาย้อนดูตัวนะฮะก็อาจจะต้องดูสัตว์รอบตัวแล้วก็ลองเอาพฤติกรรมเก่งๆของมันแบบนี้นะฮะมาปรับใช้กันบ้างก็ไม่น่าจะเป็นอะไรจริงไหมครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนจากชาลส์ดาร์วินเขาบอกไว้ว่า It is not the strongest of the species that survives, nor the most intelligent, but the one most responsive to change. สิ่งมีชีวิตที่แข็งแรงที่สุดนะฮะหรือว่าฉลาดที่สุดเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้อยู่รอดได้คือการที่มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นั่นเองครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด Subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.